จะทำทุกอย่างบนโลกใบนี้แล้วนะ สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับ YamaAim และการ คัมแบ็กของ DOitAll จะทำทุกอย่างบนโลกใบนี้แล้วนะ แน่นอนว่าไม่ได้ทำคลิปยาวแบบนานมากๆ น่าจะครึ่งปีได้แล้วนี่คือคลิปแรกที่เป็นคลิปยาวของปี สองพันยี่สิบสี่ เลยนะคะ ทุกคนอาจจะเห็นเอ็มใน TikTok ใน Shorts อะไรอย่างนี้ เราก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปยาว ไม่เป็นไรวันนี้เอ็มกลับมาทำคลิปยาวแล้วกลับมาเจอกับทุกๆคนแล้วนะคะ การเปิดคลิปแรกที่เป็นคลิปยาวของปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เอ็มจะเปิดคนเดียวไม่ได้อย่างแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นขอยินดีต้อนรับ guest ของเราก่อนดีกว่านะคะจิดา ดี พี่บุ๊กนั่นเองนะคะ แปะอีกทีปุ๊ช
마치 된 것 같았어 no. 마치 된 것 같았어.
วันนี้เอ็มให้พี่บุ๊กเนี่ยพามาในสถานที่ที่เอ็มยังไม่เคยมามาก่อน แต่ว่าเอ็มอ่ะเคยเห็นในรีวิวตาม Facebook หรือว่า TikTok อะไรอย่างนี้
อืม
ซึ่งพี่บุ๊กเนี่ยได้มาประเดิมแล้วก่อนที่เขาจะเอาไปรีวิวในโซ่เชียลอีกนะคะ
ใช ใช่
แล้ววันนี้พี่บุ๊กพาเอ็มมาที่ไหน
มาที่ชิบะอินุคาเฟ่
เย
เขียนก้ล้อง
ให้แควนก่อนจืดๆขอโทษ
อุ้ยมองเห็นไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ พี่บุ๊กพาหมามา
พาหมามา พามาหาหมา
พามาหาหมา พาเอ็มมาหาหมา และแน่นอนว่าจากชื่อของคาเฟ่ก็คือชิบะอินุสตอรี่ใช่ไหมพี่บุ๊กเพราะงั้นคาเฟ่นี้ก็จะต้องมีแต่หมาพันธุ์
ใช่แล้ว ชิบะใช่
ชิบะนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นทาสรักชิบะวันนี้ก็ตามเอมและพี่บุ๊กเข้าไปในร้านกันเลยดีกว่านะคะ ไปเลย go go ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ฉันรู้ทันเธอนะไม่ออกเอา
เราเราเรายังเรายังเดี๋ยวก่อนทุกคนใจเย็นก่อน เรายังไม่ทำอะไรเลย มีคนงับขาเอม
โอ๊ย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 
อธิบายก่อนว่าอันเนี้ยเอมกับพี่บุ๊กมาในวันธรรมดาใช่ไหมคะทุกคน เพราะงั้น
น้อยน้อย
วันธรรมดาเนี่ยคนก็น่าจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าถ้าทุกคนอยากจะมาวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยแนะนำให้จริงๆ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์หรือไม่ก็วันธรรมดาก็คือให้แจ้งทางร้านมาก่อนนั่นแหละนะคะ เพื่อจะได้ว้ายไม่นะ
น้องทักทายน้องทักทาย
ยังพูดไม่จบเลยพูดถึงไหนแล้วนะ ลงไปก่อนนะ เมื่อกี้พูดถึงไหนแล้ว
เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์
อ่าเสาร์อาทิตย์ ถ้าเกิดว่าเป็นเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาจะจำกัดเวลาให้นั่งในร้านได้แค่สามชั่วโมงนะคะทุกคน แต่ถ้าเกิดว่าเป็นวันธรรมดาเนี่ยก็คือแจ้งทางร้านมาก่อนนั่นแหละ แต่ว่าวันธรรมดาเราก็จะนั่งได้ไม่จำกัดเวลานะคะ แนะนำให้ทักร้านมาก่อนละกัน
โดนลุมไม่หยุดเลย แต่คนนี้ต้องเลิกแทะก้นเราก่อน โดนน้องแทะแทะหยุดเลย
กัดจะหยุดกัดก้นพี่บุ๊กเดี๋ยวนี้นะ
มันยังไงเนี่ยคนนี้หืม
อ่า
เดี๋ยวบทเดี๋ยวได้ว่ากัดเราอย่างเงี้ย
อ่า
หมาหมาที่นี่ทุกตัวนะฮะสามารถเราสามารถอุ้มได้นะครับ อุ้มได้หมดเลยเขาให้อุ้มเธอเธออย่าเล่นแรงสิลูกหนูอย่าเล่นแรงสิลูก อ่าเราสามารถอุ้มได้ทุกตัวเลยนะเขาให้อุ้มได้ แต่ว่าจะอุ้มตัวไหนก็ระวังนิดนึงเพราะว่าบางตัวเขาแบบโมโหนะเขาโมโหเอ้ยเธอเจ็บ
อันนี้เรียกโมโหปะ
เดี๋ยวเธอดีกว่าคราวที่แล้วที่ที่เรามาคนเยอะกว่านี้ แล้วก็น้องไม่ได้แบบ
อืม
พุ่งใส่เราขนาดนี้คือต้องมีของกินน้องถึงจะพุ่งมานะแต่ว่าแต่วันนี้คือไม่มีอะไรเลยไม่มีคนไม่มีของกินแต่น้องแบบพุ่งใส่ไม่หยุดซึ่งแบบ
แล้วอันนี้คือไม่มีอะไรเลย น่าจะเหงา
เป็นความสุขของเรามากๆส่วนใหญ่ตัวตัวที่มาเล่นก็จะเป็นหมาเด็กเนาะเพราะว่าถ้าแบบหมาโตแล้วอย่างเงี้ยเขาก็จะนอน
อืมเออเออ เขาก็จะนอนเนี่ยเหรอ แต่ก็จะมีหมาโตแล้วที่ที่วิ่งเหมือนกัน
เพราะว่าหมาหมาชิบะเขาจะมีที่เรามาคราวที่แล้วเนาะเขาบอกว่าเขาจะมีสองพันก็คือเป็นชิบะกับมาเมชิบะ
อืม อืม
มาเมชิบะก็คือชิบะจิ๋วนั่นเองพูดง่ายๆเป็นเป็นชิบะตัวเล็กหมาหมามาเมชิบะเขาโตเต็มที่เขาก็จะโตได้ประมาณนี้กว่านี้ละ
อืม อ่าน้องคนนี้
ใช่ส่วนหมาที่เป็นชิบะชิบะเฉยๆไม่ใช่มาเมชิบะก็จะเขาก็จะโตกว่านี้จะโตประมาณนู้นแต่ว่าจะน่าจะโตกว่านั้นอีกใช
ตัวตัวตัวโน้น น้องค่นโน้น น้องงับรองเท้าอ่ะ
เออน้องแบบรองเท้าแล้วหนูฉี่เยอะมากเลยลูกเอ้ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บ มันไม่ปล่อย
เรียบร้อย เป็นอาหารน้องไปแล้วรองเท้าอ่ะพี่พี่บุ๊กยกให้น้องเถอะ
จริง
แต่ว่าที่คาเฟ่นี้ก็ขึ้นชื่อว่าเป็นคาเฟ่นะคะ เพราะนั้นเขาก็จะมีอาหารให้เราสั่งด้วยนะ ทั้งของคาวของหวานนะคะ แต่แบบยังไม่มีเวลาให้สั่งอะไรเลยทั้งนั้น ความวุ่นวายมันอะไรก็ไม่รู้ที่มันเกิดขึ้นในนี้ อันนี้พี่บุ๊กพามาหาน้องตัวเล็กนะคะ เขาเอาน้องตัวเล็กมาไว้ในห้องน่าจะแบบกันไปเล่นกับพี่ๆไหม พี่ๆเล่นดุไหมลูก นี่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  ไอ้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 
จะขี่เลย
เด็กเล็ก
อย่างนี้อย่างนี้ ไปอุ้ยดูกระดิกหางสิคนเนี้ยโอ้ กินเด็กอ่ะ อืม เด็กอืม
ไม่ค่อยเห็นคาเฟ่ที่ให้อุ้มน้องด้วย
ใช่ อันนี้คืออุ้มได้หมด ตัวใหญ่ก็อุ้มได้แต่ว่าจะอุ้มยากนิดนึงเพราะน้องหนักมาก
น้องหนัก
แต่ตอนคนนี้ก็จะซนมากเพราะว่าถ้าอุ้มตอนนี้น้องก็จะร้องเพราะว่าน้องกำลังแบบอยากเล่นแบบอย่าเพิ่งไงยุ่งกับหนูแต่ว่า
ไหนขอถูเล่นหน่อย
แต่ว่าถ้าถ้าน้องเริ่มเหนื่อยเริ่มง่วงน้องก็จะไม่ค่อยดิ้นมากถ้าอุ้มตอนนี้จะร้องนะดูนะ แวบ อ้าว
อ้าว นิ่ง
<laughs> นิ่งว่ะ
น้องช็อต feel อ๋อลืมไปเลยว่ายังต้องกินข้าวอยู่
เออยังต้องกินข้าว
อ๋อราคาก็ไม่แรงนี่ จริงๆอ่ะคาเฟ่เขานอกจากมีน้องหมาแล้วคาเฟ่เขา feel good ด้วยนะ แบบว่า mood มันดีอ่ะ แบบมีมุมถ่ายลงถ่ายรูปอะไรที่มันดู feel feel ญี่ปุ่น เหมือนมาเที่ยวบ้านเพื่อน บ้านเพื่อนที่มีหมา หมาเต็มไปหมด
อะไรล่ะคนนี้แล้วก็ยืดเลยเราไม่ไปไหนเลยนะจับสนุกเวอร์ น้องงง เด็กเล็กงง
หยุด stop
อยู่กับเด็กเล็ก
มองเพื่อนเพื่อนทำอะไรกัน
นอนแล้วตอนนี้
A few moments later.
ตอนนี้เข้าสู่ภาวะสงครามสงบแล้วนะทุกคน ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่รับหมดเลย
แบตหมดแล้ว
แบบหมดแล้ว เมื่อกี้เอ็มกับพี่บุ๊กสั่งอาหารไปแล้วค่ะ ทีนี้เดี๋ยวให้คนกินอาหารก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเขาเล่นกับน้องหมาต่อนะ พี่บุ๊กสอนวิธีคนน้ำแบบผสมแบบใหม่
อาทิตย์ ระวังน้ำกระชอก เอ้ยจริงนะ เอาละ
ตอนนี้ของอาหารเอ็มมาแล้วนะคะทุกคน เอ็มสั่งเป็นมาม่าเกาหลีไปนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ เมนูละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ทั้งแบบพวกเฟรนช์ฟรายนักเก็ตอะไรอย่างงี้ก็หนึ่งร้อยบาท พี่บุ๊กสั่งข้าวไข่เจียว แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น โซดานะคะ ของเอ็มเป็นแอปเปิลโซดา แล้วของพี่บุ๊กเป็นน้ำผึ้งมะนาวโซดา
A few moments later.
อิ่มละ
ได้บอกแล้วถ้ามีขนมมัน
พี่บุ๊ก
ว่า
อยากให้หนมน้อง
ให้ไหมล่ะ น้องจะลุมมากเลยนะ ต้องยืนนะ ถ้านั่งอ่ะไม่น่าจะรอด
ยืน
ไปดิไป
ให้หนมน้องกัน ไป โก
แน่แน่แน่มาแล้วเห็นไหม
ขนมน้อง
แล้วก็บีให้เป็นชิ้นเล็กๆนี่ไหนไหนเห็นไหมมาแล้วยังไม่ทันยังไม่ทันตียังไม่ทันอะไรเลยเห็นว่ามันแสบจะตาย
ต้อง
บีให้เป็นชิ้นเล็กๆ
อ่ะตอนแรกเธอยังนิ่งๆอยู่เลยพอเห็นขนมเธอไม่นิ่งแล้วเหรอ
ระวังมันงับมือนะฟันมันคม แล้วน้องไม่ได้อดข้าวนะ
นั่นน่ะสิ
น้องไม่ได้อด เอ้ยเอ้ยทำไม อย่าแย่งน้องสิลูก จริงไปให้คนที่ยืนอยู่
เก่งมาก หยุดเดี๋ยวนี้ ไม่ให้น้องให้ตัวเองเยอะแล้วให้เพื่อนบ้าง
ไม่มีแล้วกินไปหมดแล้วหมดแล้ว ไม่มีแล้ว มือไม่มีอะไรนี่ก็ค่ะ
แนะนำว่าถ้ามาที่คาเฟ่ที่นี่นะคะ ใส่ขายาวนะคะทุกคน
จริงๆไปไปคาเฟ่
ไปเออไปบอก
หมาแมวอะไรอย่างเงี้ยควรจะใส่ขายาว
ไปคาเฟ่สัตว์อะไรอย่างเงี้ยก็ ใส่ขายาวนะคะ
แขนยาวขายาวได้ได้พอดี
เออขายาวแขนยาววันนี้เอ็มมาแค่แขนยาว วันนี้ใส่ขาสั้นมา แต่น้องเป็นหมาเด็กอ่ะก็เข้าใจได้ว่าแบบมันซนไง
มันซนมาก
เออเพราะงั้นถ้าไปคาเฟ่สัตว์เลี้ยงต่างๆนะคะ ก็แนะนำให้ใส่ขายาวนะคะ ทุกคนเพื่อจะได้ไม่ให้น้องฝากรอยรักกลับบ้านนะคะ สำหรับใครที่เป็นทาสรักหมาชิบะแบบพี่บุ๊กเป็นต้นนะคะ ก็สามารถมาที่ Shibainu Story House ได้เลยนะคะ ซึ่งร้านจะตั้งอยู่ที่ ซอยอยู่เจริญอ่ะเขาใช้คำว่าซอยอยู่เจริญใช่ปะแต่ว่าเวลาเดินทางนะคะ
อ่า ใช่
ก็แนะนำให้มาลง เอ็ม อาร์ ที สถานีพระรามเก้า แล้วก็ออกทางออกฝั่งฟอร์จูน
อ่า
ได้ไหม
อ่าฟอร์จูน
แล้วก็ บอกวินมอไซค์นะคะ บอกว่ามาบอกเขาว่ามาที่คาเฟ่หมาชิบะก็ได้บางคนก็จะรู้จัก เพราะว่าวินมอไซค์ขามาของเอมกับพี่บุ๊กก็รู้จัก แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่รู้จักก็เอา map อะไรเงี้ยค่ะ ให้เขาดูก็ได้ ไม่แนะนำให้เดินนะ เพราะมันค่อนข้างไกล แล้วก็ถ้าใครมีรถส่วนตัวเหมือนเขาจะไม่ค่อยมีที่จอดรถเนาะข้างหน้า
ไม่มีนะ
เออเพราะงั้นก็แนะนำให้เดินทางสาธารณะนะคะ คือมา เอ็ม อาร์ ที อะไรเงี้ย แล้วก็มาต่อวินมอไซค์ก็น่าจะสะดวกกว่า
ค่าวินก็ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้า บาท ใช่ค่ะ ยี่สิบห้า บาทต่อคนเท่านั้นนะคะ ย้ำอีกทีเรื่องการมาใช้บริการละกัน ถ้าเกิดว่าเป็นวันธรรมดาอย่างนี้ก็แนะนำให้ทักมาทางเพจก่อนนะคะ แล้วก็เข้ามาใช้บริการ ถ้าวันธรรมดาจะไม่จำกัดเวลาก็คือจะนั่งนานแค่ไหนก็นั่งไปเลย แต่ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ พอทักมาที่เพจแล้วเนี่ย เวลาเรามาใช้บริการเราจะนั่งได้แค่จำกัดแค่คนละหรือว่ากลุ่มละ สาม ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ เพื่อจะได้ให้คนแบบผลัดเปลี่ยนเวียนกันมาเล่นกับน้องๆด้วยนะคะ ร้านเนี่ยจะเปิดทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงครึ่งจนถึงเวลาประมาณ หกโมงครึ่งก็คือ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนั่นแหละ เพราะฉะนั้นก็มาใช้บริการแล้วก็มาหาน้องหมาชิบะนะคะ ที่ Shiba Inu Story House ได้ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่สนใจที่อยากจะสอบถามหรือว่าพูดคุยอะไรเงี้ยเขาเปิดเหมือนเป็นฟาร์มหมาชิบะด้วยนะคะ ก็จะมีการเหมือนแบบขายน้องหมาด้วย ก็คือถ้าเกิดว่าใครสนใจแบบอยากปรึกษาหรือว่าอยากรับคำแนะนำเกี่ยวกับการเลี้ยงน้องหมาอะไรเงี้ย ก็คือมาสอบถามทางเพจร้านได้นะคะ แปะเพจไว้ตรงนี้นะกัน จุ๊ง ขอปิดคลิปไปก่อนละกัน เพราะว่าเอมกับพี่บุ๊กจะเอาเวลาที่เหลือตรงนี้นะคะ ไปเล่นกับน้องหมา เพราะตอนนี้น้องหมาเริ่มตื่นกันแล้ว แนะนำอีกอย่างหนึ่งดีกว่าพี่บุ๊ก เพราะว่าเผื่อแบบบางคนมาแล้วอยากรู้ว่าเวลาไหนที่น้องหมาคึก เวลาไหนที่น้องหมาหลับ
อ๋อ
เออ
ก็ส่วนใหญ่ถ้าถ้ามากลางวันร้านมันเปิดตั้งแต่เช้าเนาะเราไม่เคยมาตอนเช้าแต่ว่าคิดว่าน้องก็น่าจะ
ใช่ อืม
alert กันตั้งแต่เช้าอยู่แล้วแต่ว่าถ้ามาถึงประมาณสักช่วงบ่ายสองอะไรอย่างเงี้ยน้องจะเริ่มหลับ
อืม อ่า
ชาร์จแบต
อัดแบต
<coughs> น้องจะชาร์จแบตกันอยู่ใช่แต่ว่าถ้ามาแบบว่าอย่างอย่างตอนที่เรามาถึงเรามาถึงก่อนบ่ายโมงนิดนึงเนาะ
อืม ใช่ใช่ใช่
โอ้น้องกำลังแบบมีแรงแล้วคือไม่มีคนนะทุกคนคือตอนตอนที่เรามาไม่มีคนก็จะโดนหมาลุม
คึกมาก ก็อย่างที่เห็นไปตอนต้นคลิป
เออจะเป็นเป็นคาเฟ่ที่เราต้องต้องหนีหมาเพราะว่าหมาแบบคึกมากแรงเยอะมากใช่ไหม
วิ่งตามเรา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 ไม่ได้แบบต้องวิ่งตามหมานะ
เออโอ้
หมาวิ่งตามเรา
หมาวิ่งไล่เรานะทุกคนเออ
ลองดูเวลาที่ทุกคนสะดวกละกันนะคะ ถ้าไงก็ขอปิดคลิป
เอา อันนี้น้องเล่นกันเป็นปกติ
โอเคค่ะ งั้นวันนี้ขอลาไปละกันนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่
อ่าเอาของเรา
พี่ขอปิดคลิปนิดนึงได้ไหมลูก <laughs> และสำหรับใครนะคะที่ดูมาจนถึงตอนนี้ก็คิดถึงทุกคนมากๆ กลับมาแล้วสำหรับคลิปยาว เอมจะพยายามสร้างคลิปยาวแบบเร็วๆนี้ต่อๆไปแล้วกันนะคะ เพื่อจะมาพบกับทุกคนได้บ่อยๆนะ ใครดูมาจนถึงตรงนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเอมไว้นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยสำหรับช่อง DOitAll YamaAim นะคะ แล้วก็กลับมาพบกับเอมใหม่ในครั้งหน้าดูว่าเอมจะไปที่ไหนไปทำอะไรแล้วก็ไปกับใครอีกนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ bye bye นะ ตอนนี้พี่บุ๊กไปห้ามศึกน้องอยู่นะคะ เดี๋ยวเอมจะลงไปอยู่ในสงครามด้วยละกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ bye bye นะคะทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ้า <laughs> ให้ดูพี่บุ๊กผู้ห้ามศึก
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
บ๊ายบาย